ใช่ถ่ายตั้งหน้ารู้ โอ้ที่เจ้าคุณภาพพี่ว่า
คุณภาไปไหน
แกกำลังจะปิ้งมาค่ะ
ก็พากำกำลังล่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงนะครับวันนี้ผมมา ทำงานที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับมาช่วยงานของ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ละงิ้วอันนี้ตำบลอย่าง
ตำบลแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อย
ตำบลแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยเนาะ
ค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อ่าตอนนี้เราจะมาใช้ชีวิตกันอยู่ที่ บ้านแม่ละงิ้วเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ ซึ่งภารกิจวันนี้เราก็ได้ช่วยพัฒนาโรงเรียน เสร็จไปหนึ่งวัน ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นนะครับก็ จะเดินทางกับ ทีมงานเนี่ยทีมงานของผมเตรียมกระบุงสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานของผมวันนี้จะพากันไปเก็บ ผักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าตอนเย็นเนี่ยเราจะ
ผัก สดค่ะ
ตอนเย็นเนี่ยเราจะ
จะทำน้ำพริก
ทำเอ่อทำน้ำพริกแล้วก็จะไปหาผักสดๆที่เขาเรียกอะไรลำห้วยเนาะ
ค่ะลำ
ที่ลำห้วยเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปหาเก็บผักแล้วก็เราจะเอามาลวก กินกับน้ำพริกครับไปกันเลยครับนี่เส้นทาง ในหมู่บ้านนะท่านผู้ชม อ่า
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออนี่ข้างล่างนี่ครับเป็นลำห้วย นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเก็บผักอะไรอ่ะผักกูดเหรอ
ผักอะไร
ผักตบชวา
ผักตบผักตบผักกูด
ผักตบชวายอดผักตบ
ผักบุ้งมีไหม
น่าจะมีอยู่
อ่านี่เราจะไปหากันตรงนี้ครับ
ไม่รู้ว่ามีผักอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปหากันค่ะ
ครับ ค่ะ วันนี้เราจะไปหาผักใน พื้นถิ่นเนาะผักพื้นบ้าน นะครับ เอามาลวกกินกับ น้ำพริกนะครับท่านผู้ชม อ่ะเราลงตรงไหนอ่ะ
มีที่ลงไหมเนี่ย
ลงด้านหน้ามั้ง อุ้ย
โอ้
ฝนก็จะตกครับท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศนะฝน
บรรยากาศครึ้มครึ้ม้
ครึ มๆนะถ้าฝนตกพรุ่งนี้ก็จะทำงานลำบาก นะครับ ฝนกำลังจะมา
อาลงทางนี้ค่ะลูกค้า
นั่น อ่าลงนี่นะ
ค่ะ
ไอลงไปก่อนเลยนำไป เดี๋ยว ให้เขานำไป นี่ครับทางลง นะก็จะเดินลงทางแบบนี้โอ้โหไปไปเลยไปดิ เดี๋ยวชนโอ้ยลืมรองเท้าบูทมาเนาะแบบนี้ เออได้ได้เดินได้เราใส่เท้าใบ
มียอดไหมเนี่ยยอดแบบนี้ก็จิ้มน้ำพริกได้
<coughs> กินได้เหรอเอา
นี่ค่ะ
เออนี่เราจะมา
อันนี้ก็จิ้มน้ำพริกได้ค่ะเขาเรียกผักอะไรผักตบชวาเหรอ
เออนั่งเออนี่ ผักตบเหรอ
อ๋อ อันนี้ผ่ากันจ้อง
อ่าอันนี้ ผักอะไรนะ
กันจ้อง
ผักจ้อง
เออหรือผักตบเนาะน่าจะเป็นผักพวกตบ
ค่ะ ใช่
นี่เราจะมาเก็บ
ก็จะเอายอดอ่อนๆนะคะ
อ่าเก็บยอดอ่อนไปลวกกินกับน้ำพริก
อ่าเนี่ย
วันนี้เราจะ กินน้ำพริกแล้วมาหาผักในท้องถิ่น ที่ชาวบ้านเขาก็กินแบบนี้ครับแต่เราก็อยากจะชิมเนาะ วันนี้
ค่ะ
ช่องตั้มเกษตรพอเพียงพาท่านมาลุยผมใส่รองเท้าผ้าใบอยู่ครับท่านผู้ชม
โอ้ผัก
กำลังหาทางว่าจะเหยียบทางไหนอยู่
มีมีผักเผ็ดด้วยนะคะ
อ๋อผักเผ็ดก็เก็บไปเลยโอ้ย
นี่ผักเผ็ดด้วยค่ะยอดใหญ่มาก
ธรรมชาติสุดยอดสุดยอดเก็บเลยเก็บเลย ผมลืมรองเท้าบูทมาผมก็มามันอยู่ในรถ
ไม่ได้ใส่เหมือนกันค่ะ
อันนี้ผักเผ็ดใช่ไหมนี่อย่างเงี้ยใช่ไหมนี่
ค่ะ ทานได้หมดเลย
เออเก็บเลยนี่เก็บเลย อือหือผักปลอดสารพิษเนาะอยู่แถวนี้เลย ไม่ต้องไปหาอะไรไกล
ตามห้วยตาม
ไม่ต้องหาอะไรไกลเลยเก็บแถวนี้ก็ได้กินผักแล้วนี่ เออ ชีวิตเกษตรพอเพียง หากินไม่ง่าย บอนก็มีนะจริงๆบอนก็แกงได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเนี่ย
แกงบอลโอ้ที่นี่คนข้าวแกงบอลอร่อยนะคะ
เออ
แม่แม่คุณภาแกงบอลอร่อย
เออบอนก็แกงได้ เก็บผักอยู่เก็บผัก
เก็บผักอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเจอที่นั่นน่ะ แกงบอน เก็บผักไปจิ้มน้ำพริกเดี๋ยวไปเจอที่นั่นน่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน แถวนี้ต้องใช้โฟร์วิวท่านผู้ชม ต้องเป็นรถลักษณะแบบนี้นะแต่พอรถผมมาเป็นรถธรรมดาก็ถ้าฝนตกผมจะลำบาก โฟร์วิวสบายนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อจะสบาย นี่น้องๆกำลังช่วยกันเก็บผักอยู่ ทีมงานผมครับวันนี้มาช่วยงานที่โรงเรียนเขา นะโรงเรียนเขาจะมีงานเราก็ เอาทีมงานมาช่วยกัน พัฒนาตกแต่งโรงเรียน ไปไหนมาน่ะ เกี่ยวข้าวเหรออ๋อได้นักก่อนปีนี้ได้นักก่อน
ไปเกี่ยวข้าว ได้กี่ถังละ
อ๋อไม่ได้ตีแต่เนาะ กำลังเกี่ยวเนาะ โอ้ ครับเขาไปเกี่ยวข้าวชาวบ้านเขาไปเกี่ยวข้าวกันเพิ่งกลับมา ช่วงนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกาก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวกันนะครับข้าวเข้านา ก็จะพาท่านผู้ชมมานี่เนาะ
มาเลยค่ะลอง พี่พี่ ค่ะเดี๋ยวไปทานด้วยกันนะคะ จะตำน้ำพริกนะคะ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกผักตบ
โอ้ยมีปลาด้วยค่ะเนี่ย
ฮะ
มีปลาด้วยนะคะ อ่ามีปลาเล็กๆนู่นนู่นนู่นไปนู่นละ
เออ โอ้ปลาก็มีปลาเล็กปลาน้อย
ค่ะนี่นี่
เป็นปลา
มาเก็บได้
ปลาเล็กปลาน้อยเนาะแถวนี้
เก็บผัก ค่ะ ปลาเล็กๆแต่ถ้าห้วยก็ห้วยใหญ่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อ
ห้วยหลักอ่ะ
ผักบุ้งไม่มีเนาะ
ฝั่งนู้นเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
นี่ เขามีกระบุงใส่ผักด้วยครับนี่เออเขาท่านี่
อ่าภาษาเหนือเรียกว่ากุ๋ย
นี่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  เออ ตะกร้าก๋วยหรือกระบุงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้เก็บผักเออเขาท่าเขาท่า อ่ะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู มันมีผักอะไรอีก ผมก็ไม่ลงไปลึกนะครับเพราะว่าผมใส่รองเท้าผ้าใบ ก็จะเดินพื้นที่ที่มันแห้งๆนิดนึง นะมีผักอะไรที่มันจะว่ากินได้ ผักกูดไม่มีนะแถวนี้เนาะไม่เห็นเนาะ ผัก ผักกูดมันไม่มีเพราะว่า มันจะมีข้างล่างนู่นผักกูดแถวนี้มันมี เออ นี่สภาพ บ้าน พี่น้องเขาที่อยู่ที่นี่นะครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่เขาเรียก ว่าเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับที่ผมมา ทำงานที่บ้านแม่ละงิ้วเนี่ยนะครับเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า บ้านเขาอยู่กับป่านะครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นู่น แล้วเขาก็จะปลูกบ้านแซมไปอยู่กับป่านะครับ ที่นี่จะมีอันนั้นมากครับเยอะครับหมากพวกหมาก นะพวกหมากพวกมะพร้าวนู่นหมากนะ แสดงคนที่นี่เขาเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงเขา กะเหรี่ยงเขาชอบทานหมากหรือเคี้ยวหมากแล้วก็จะปลูกหมากกันไว้เยอะ นะครับหมากนู่นก็มี มีทั้งหมากและมะพร้าวนะครับนู่นมะพร้าวอยู่ไกลๆนู่นนะครับ อ่าก็เขาทานหมากกัน อีกอย่างหนึ่งที่นี่ที่เป็น ต้นไม้ที่เศรษฐกิจอย่างหนึ่งก็คือไม้สัก ไม้สักจะมีเยอะแถวนี้ครับไม้สัก ต้นไม้สักจะเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับ ผมแยกมาตรงนี้นิดหนึ่งมาดูพาผู้ชมมาดู ลำห้วยเนาะ มาชมลำห้วยอันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นหน้าฝนก็น้ำก็จะหลาก ท่วมมาเยอะพอสมควรเพราะว่า พื้นผิวลำห้วยมันตื้นเขิน เวลาฝนตกหนักๆแล้วครับมันก็จะไหลลงมาทางนี้ ไหลลงมาจากภูเขาอ่ะ บ้านที่นี่ก็ปีหกสิบก็ถูก น้ำท่วมน้ำหลากนะครับสะพาน สะพานที่อยู่ไปทางนู้นเคยพังมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ อ่ะก็จะมีพวก น้ำห้วยนะครับลำห้วย ลำธารไหลอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ธรรมชาติมากเลยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมออกนอกสถานที่มาเที่ยวกับผมที่ บ้านแม่ละงิ้วอำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน อ่าจะพาท่านผู้ชมมาดูลำธาร น้ำใสครับท่านผู้ชม น้ำใส ฟังเสียงน้ำแบบ ธาราบำบัด นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะไหลลงสู่ข้างล่างผ่านไปยัง